มาครับมา วันนี้ฮานอยพิเศษเข้าไปแล้วนะครับ 32 ตรงๆ พิเศษเข้าไปแล้ว 32 ตรงๆ นะครับ เรามาลุ้นฮานอยปกติกันต่อนะครับ เน้นไปที่ 35 35 แล้วก็ 56 นะครับ ฮานอยปกติ เราจะมาสรุปหวยลาวพัฒนากันนะครับ ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 8 เดือน 11/66 นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับผม ลาวพัฒนาคืนนี้ได้ตัวไหนบ้าง ไปดูเลยครับ นี่นะครับ สรุปเรียบร้อยครับ ลาวพัฒนาวันนี้ เป็นแค่แนวทางนะครับ สูตรทุกสูตร ผิดพลาด มีเข้ามีหลุดนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแค่แนวทาง วันนี้ลาวพัฒนาสรุปให้เรียบร้อย โชคดีครับ